สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอเวลาบยาโหโตจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อะ ตานีคาโหอปยาปชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอนีคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดสุขี
อยากเข้าแล้ว
อัตตานังจงมารับส่วนบุญกุศลผลบุญของพระเจ้าที่ได้กระทำในครั้งนี้นำส่งให้ไอ้สี่จงมารับส่วนบุญกุศลนะลูกเด้อสี่เอ๋ยจะมารับส่วนกุศลของแม่นะลูกนะ ให้เจ้าสี่สี่เอ๋ยมารับส่วนสัตว์เตสัตตาสัตว์ทั้งหลาย จงมารับส่วนกุศลนะลูกนะ ให้หายป่วยหายเจ็บหายไข้นะลูกเด้ออย่าได้มี หายเจ็บหายป่วยลูก